อุ้ยอุ้ย ไหนอ่ะนี่นะ อุ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงฟ้า
เพียบเลยอ่ะ เต้ ในชีวิต คนมาแค่คนเราไม่ทันได้ละเดีย หัวใจความสุขความทุกข์ ไม่เคยรู้ว่าจะมาเมื่อไร ยอมรับความจริงไม่เจอในภายใน หู ชีวิตคือชีวิต มีเข้ามามีเข้ามาก็มีออกไป สิ่งสำคัญมีผิดหวัง ไว้ ได้ทุกวัน ที่เรียนรู้ และที่ยอมรับมัน แต่ความคิดใจ อยากให้เธอ แต่ สิ่งที่ ใจที่มีค่า และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด แค่ ดูนะดูนะแม่ หนูรักกับพ่อค่ะ หัวเราะด้วยล่ะ
เต้นไม่ได้อะค่ะ
หัวเราะด้วยล่ะ
โอ้โหพร้อมค่ะ
ด้วยล่ะ โอ้
หนูยังไม่หนูยังไม่พร้อมเหรอ
หนูยังไม่พร้อมค่ะ
หนูยังไม่พร้อม
ตื่นเต้นตกใจเลยอะ
แม่
เพื่อนหมอ
แม่พี่ปอนค่ะหนูฉีกข้างนี้นะพี่ปอนฉีกข้างนี้แต่กับฉีก โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้คือเย็นเย็นมดกัดเดียวเท่านั้น
มดกัดก็เจ็บ
สอง
สามโอ๊ยเจ็บ
สี่
หนึ่งโอ๊ยเจ็บ สิบเอ็ด สอง สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
โอ้ยวันนี้เก่งจังเล
เก่งจังเลย
ย เก่งมากเก่งมากไหนจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอ้ ยเก่งที่สุดเลยฟ้าใสวันนี้ยี่สิบสี่
วันนี้ยี่สิบสี่ อ๋อ รู้ไหม ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล รับความจริง เธอเจ็บปวดไว้ โอ้โห เมื่อมีคำที่ใคร ไป เกิดขึ้นในทุกวัน จะเรียก อะไร ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด หนูร้องเลยค่ะ โอ้โหฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน อยู่ที่จะรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน แต่ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ฮ่า ฮ่า อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด โอ้ แต่รู้ แต่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ขอเสียงปรบมือให้หนูดังๆหน่อยค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูคนเก่งของน้องฟ้าใสด้วยนะครับ คุณครูธีรนุช วรฤทธิ์นั่นเอง
ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ร้องเพลง ให้หนูร้องเพลงนะคะ แล้วก็ฟังนะคะ
นะ
สวัสดีค่ะ คุณปู่ คุณย่า คุณน้า คุณอา หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสค่ะ อากงอาม่า อาเด็ก อาแปะ แล้วก็อายา
มาเดี๋ยวไปคุยกันตรงกลางดีกว่าไหมครับแหมเจอเลยฟ้าใส
ขยับมานิดนึง
สลับ ไม่สลับเยอะสร้างเลย เหมือนใส่
อ่าเดี๋ยวคุยกับฟ้าใสหน่อยนะครับพี่ประสานครับ
เต้น เต้นเต้น
พี่ประสานนี่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของฟ้าใสจริงๆ
พี่ จะมีอะไรคุยเนี่ย
อ่า
คนเนี้ยคนเนี้ยที่เขียนตรงเนี้ยใคร
คนที่
เนี่ยคนเนี้ยใครที่อยู่ข้างๆเนี่ย
พี่ประสาท
โอ้โห
ส่วนคนทางซ้ายเนี่ยลุงหมอรุด
โอเค
ลุงเช็คด้วยเหรอแสดงว่ามีพี่คนเดียวใช่ไหมคือพี่ประสานเนาะ
ใช่
แน่
ภูมิใจนะครับพี่ประสานครับ
ตอนนี้คือพี่ประสานได้แล้ว
อ้าวถามก่อนเขาต้องสัมภาษณ์ด้วยนะสัมภาษณ์นะฟ้าใสนี่เป็นเด็กดีหรือเปล่า
เป็นเด็กดีค่ะ
แหม
เด็กดีนี่เป็นยังไงต้องไปโรงเรียนไหม
ต้องค่ะ
ต้องตื่นเช้าไหม
ต้องค่ะ
ตื่นกี่โมง
ตื่นสามโมง
แล้วแต่งตัวเองหรือเปล่าฟ้าใสเนี่ย
หนูแต่งตัวเอง
โอ้ติดกระดุมกี่เม็ด
ติดกระดุมสี่เม็ด
สี่เม็ดอืมแล้วไปโรงเรียนนี่ต้องตั้งใจเรียนไหมเด็กดีเนี่ย
ต้องค่ะพี่ประสาน
อ๋อครับแล้วฟ้าใสคิดยังไงครับกับโครงการจำนำข้าว
ไม่รู้
มีนโยบายในการจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
มี
ปลื้มใจเป็นไงนะ
เอาคุยกับคุณครู
โอ้พี่ภาษาเล่นมุกนี้พอเลย
ขำไหม ขำเนาะขำไหม
ถามมาก จะขอคุยกับครูหน่อย
ขอบคุณครับครูขอบคุณครับคุณน้องฟ้าใสครับโอ้โห นี่ถ้าไม่เปิดโอกาสไม่ได้คุยเลยเนี่ยอันนี้ก็คือ ครูนุชนะครับเป็นครูสอนเปียโนของน้องฟ้าใส จริงๆด้วยความ มีอะไรบางอย่างเนี่ยครูนุชอาจจะต้องใช้ความสามารถพิเศษในการสอนน้องฟ้าใสด้วยแต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าครูนุชเนี่ยก็คงได้เรียนรู้อะไรจากน้องฟ้าใสด้วยสิ่งนั้นคืออะไรครับครูนุชครับ
ติ
ครูอยากให้
อยากร้อง
ทุกๆคนคิดเอาไว้ว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
จิงกาเบล
นะคะ คือว่าถ้าเรา
จิงกาเบล
ตั้งใจที่จะทำ
จิงกาเบลได้ไหม
ทุกๆอย่างเนี่ย
จิงกาเบลอะ
ทุกๆคนจะทำได้
ได้ไหม
ใช่ไหมคะ Jingle Bell ด้วยใช่ไหม
คุณพูดก่อน บอกครูบอกครู ขอเพลงนี้ดีกว่าอิ่มอุ่นดีไหม
โอ้ย
อ่ะมานะหนึ่งสองสามเริ่ม
อุ่นใจใจ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอดอ้อมแขน อ้อมกอดแม่แต่ก่อน น้ำตาจึงปู รักลูกแม่ยังคนนี้อยากจะไปไกล ไม่เพียงครึ่งวัน ให้ใจเรา ไปไกล ให้ดวงตา ใจตา ให้ดวงใจ เราสองเมืองยังผูกพัน ยกมือขวาขึ้นหน่อยค่ะ
อ้าวคุณให้ถามคุณนุชบ้างเป็นไงบ้างครับคุณนุชอยู่กับฟ้าใสมานานได้มีโอกาสอยู่ใกล้เขาได้เห็นอะไรบ้างครับหรือครูนุชได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ครูนุชเห็นพรสวรรค์ในตัวเขาค่ะ คือเขา ครูไม่เคยคิดว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นนะคะ คือเขามี มีอะไรในตัวที่ฉายแววออกมาทุกๆคนก็เห็นใช่ไหมคะ ดังนั้นการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยคือง่าย เราทำให้ให้เป็นธรรมชาติเราปล่อยความเป็นธรรมชาติของเขาออกมา
ซันนี่เดอะแล
ใช่ <laughs>
เขาเป็นเด็กที่
ซันนี่เดอะแล
ตอน ตอนร้องกับตอนเอาจริงนี่
ซัน นี่เดอะ
ตอนร้องกับตอนเอาจริงเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับแต่เขาเป็นคนเด็กที่แม่นจังหวะมากเพลงเมื่อกี้ไม่ใช่ร้องง่ายๆนะครับหมอรุตแต่เขาก็ร้องได้
หนูก็ร้องเพลง Lick and Learn ได้
เออนะเอา สุดขอกำลังใจกับคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอานี่หน่อยสิว่าให้ส่งกำลังใจให้ฟ้าใสยังไงบ้าง
ส่งยังไงเนี่ย ไม่
ทำได้เนาะ
เหลือ
แสดงความยินดีดีกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ โอ้
เสียงดังไหมเนี่ยเป็นปรบมือเนี่ยดังไหมดังไหม
ก็ไม่ดังมากนะ
แต่ปรบดังๆหน่อยไหม
ก็ไม่ดังเนาะ
นี่ไหม
อยากให้ดังกว่านี้อีกอะค่ะ
อ่ะดังๆเลยครับ
ดังๆมากๆเลยค่ะ
เอานางงามมากๆเลยค่ะ อ่าขอบคุณนะครับน้องฟ้าใสนะครับแล้วก็ครูนุชครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับน้องฟ้าใสขอบคุณครับโอ้น่ารักมากอ่ะ
ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวไปกับครูนุชนะฟ้าใส
บ๊ายบาย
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 ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณคุณนุชบ๊ายบายครับ จริงๆฟ้าใสน่ารักได้